ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เฟิร์สกับ K Love Phone Review นะครับ สำหรับวันนี้จะมารีวิวสายชาร์จของยี่ห้อนี้ครับ Anker ก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมรีวิวอะแดปเตอร์ไป ตอนนี้เรามาถึงคิวของสายชาร์จกันมั่งเนาะ ตัว Anker นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี C to Lightning ถ้าใครคุ้นๆตากับสายแบบนี้ก็แสดงว่านั่นแหละครับ ที่ใช้กับ ไอโฟน สิบสอง ในตอนนี้นะครับ ส่วนสายตัวนี้นะ หน้ากล่องก็จะเขียนบอกแค่นะตัวสเปคของตัวนี้ความยาวของมันระบบที่รองรับเนาะ ตัวนี้รองรับระบบ พี ดี นะครับ Fast Charge High Speed Charging แล้วก็ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันมันเป็นสายที่ทนครับ มันเป็นสายที่บางคนคิดว่า เอ้ย มันจะหักตรงโคนมันหรือเปล่า หายห่วงได้เลย ตัวนี้มียางหุ้มมายาวมากๆ แล้วก็ตัวกล่องนะครับ ออกแบบมาสวยเลยนะ มีบอกพวกความยาวบอกรายละเอียดข้างหลังผลการวิจัย แล้วก็ตัวกล่องนะครับ เป็นแบบ Open Sea สามารถเปิดดูข้างในได้เลย สำหรับตัวกล่องก็ประมาณนี้ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ข้างในนะครับก็จะมีตัวสายชาร์จ แล้วก็กระเป๋าเก็บนะครับ ตัวสายชาร์จ แล้วก็กระเป๋าเก็บ ตัวสายนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรง มันเป็นสายไฟเบอร์เนาะ เป็นสายไฟเบอร์ถัก มันอาจจะดูหนานะครับ แต่ว่ามันทน เราใช้ในระยะยาวเนาะ เรามองหาความทนเข้าว่าจะดีกว่า แล้วก็ตัวกระเป๋านะครับ แล้วถามว่ามันใช้ยากไหมตัวกระเป๋าไม่ยากเลยครับ มันจะมีสองฝั่ง บางคนเขาไม่อยากจะดึงออกมาเยอะนะครับ ก็เอาออกมาแค่นี้ก็ได้ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้กับ power bank อะไรอย่างเงี้ย สั้นๆ แต่สำหรับใครที่ชาร์จในห้องต้องการความยาวนิดนึง สามารถเปิดกระเป๋าเอาออกมาได้ แต่ต้องขยับหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้พลาด <laughs> ขยับนิดนึง ให้หัวมันเอาออกมาได้ ครับข้างในก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่ขี้เกียจพกกระเป๋านะครับ เขามีสายเก็บให้เลยนะ เราแทบจะไม่ต้องหาอะไรเลยข้างใน มีมาให้ครบเลย สายฝั่งหนึ่งเป็น Type C อีกฝั่งหนึ่งเป็น Lightning สำหรับ ไอโฟน สิบสอง นะครับ ที่เป็น C to Lightning ก็ตัวสายค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ แล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวนี้ ตัวยางตรงนี้ มันเป็นยางที่กันเอาไว้หัก ตรงข้อเวลาเราดึงแรงๆ หรือบางทีเขา งอเยอะอะไรเงี้ยครับ เวลาเราเสียบแล้วเราเล่นเกมอ่ะ บางทีมันอยู่ ทรงนี้เนาะ แต่ตัวเนี้ยจะช่วย save จะช่วย save สายของคุณได้เยอะมาก สำหรับตัวสายก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะอ้อแล้วก็ตัวสายนะที่ผมบอกเป็นไฟเบอร์ถักอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่นิดๆนะ มันเป็นทั้งเส้น ไฟเบอร์ถักทั้งเส้นเลย สายทนแน่นอนตัวนี้ อ๋อ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับ มีประกันหนึ่งปี สำหรับใครที่คิดว่า เอ้ย Anker เป็น Anker แท้หรือเปล่า เช็คซีรีส์ได้ไหม Anker ตัวนี้เช็คได้นะครับ อยู่ที่ข้างๆกล่อง ขูดตัวสีเงินเงินเทาๆนี้ออกไป แล้วก็เอาเลขซีรีส์สแกนเข้าไปได้เลย สามารถเช็คได้ประกันแน่นอน อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนาะ ก็มันก็ไม่ได้มีแค่ อ่า เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียว มันมีอีกสองรุ่นด้วย แบบเก่า เนาะ iPhone แบบเดิม ยู เอส บี A to Lightning หรือว่าบางคนที่เป็นสาย Android ก็มีนะครับ นี่ ยู เอส บี A to Micro usb สำหรับ Vivo Oppo อะไรพวกนี้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วถามว่าข้างในเหมือนกันไหม เหมือนนะครับ มีกระเป๋าให้ มีกระเป๋าให้ข้างใน มีกระเป๋าให้เหมือนกัน มีตัวยาง มีตัวยางกันหักเหมือนกัน แต่ว่าราคามันจะแตกต่างแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ในแต่ละรุ่นเนาะ ด้วยความ ที่มันเก่าแล้วด้วย สำหรับเรื่องราคานะครับ สำหรับตัว นี้ anker Micro usb ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ประกันหนึ่งปีทั้งหมดนะครับ ย้ำอีกทีประกันหนึ่งปีทั้งหมด แล้วก็ สามารถเช็คซีรีส์ได้เหมือนกันทุกตัวเลย ทุกตัวเลย มันจะมีแบบนี้ สติกเกอร์แบบนี้ ที่กล่องทุกตัวเลย แล้วก็สาย Lightning to ยู เอส บี เอ นะครับ ตัวนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท มีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำครับ มีทั้งสีแดงและสีดำ มีกระเป๋าให้เหมือนกันนะ แล้วก็มี ตัวยางกันหักให้เหมือนกัน ส่วนตัว ยู เอส บี ซี to Lightning นะครับ ตัวนี้จะแพงกว่าคนอื่นเขาหน่อย เพราะว่ามันเป็นสายที่ใหญ่กว่าตัวอื่น แล้วก็แข็งแรงกว่าตัวอื่นมากๆ ตัวยางจะไม่เท่ากัน ตัวยางจะใหญ่กว่า ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ทั้งหมดก็ มีอยู่ประมาณนี้ สามรุ่น สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line ID หรือว่า Shopee นะครับ K Love Phone ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเนาะ แล้วก็ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ